ยินดีต้อนรับสู่ผักกระถาง Channel ที่จะชวนคุณปลูกผักง่ายๆสไตล์คนเมืองนะคะ ความสุขเล็กๆที่เราหาได้ในช่วงยุคโควิด จากบ้านของเราเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะแนทก็ต้องบอกก่อนว่าแนทไม่ได้จบสายเกษตรมาเลยนะ แม้จะจบมหาวิทยาลัยแม่โจ้ก็ตาม แต่ว่าแนทจบทางด้านไบโอเทคแล้วก็จบทางด้าน ไอ ที นะคะ ปัจจุบันก็เป็น Project Manager ในบริษัท ไอ ที นะคะ ก็เป็นพนักงานประจำคนหนึ่งนี่แหละที่โดนผลกระทบจากโควิด ก็ต้องมา work from home ถูกไหมคะ การที่เรา work from home แล้วก็อยู่หน้าจอกันตลอดเวลา ก็เลยคิดว่าเราต้องหากิจกรรมทำเพื่อจะคลายเครียดนะคะ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะน่าจะปลูกต้นไม้น่าจะดี อย่างน้อยเราก็ได้เห็นสีเขียวนะคะ ได้ห่างจากแสงจากหน้าจอบ้าง ก็เลยว่าเอ๊ะเราเราจะปลูกต้นไม้อะไรนะคะ ก็คิดว่าเอ๊ะ เขากำลังฮิตกันต้นไม้ฟอกอากาศใช่ไหมคะ ก็เอออยากจะปลูก แต่ว่าพอ search ไป search มาเนี่ย เราก็ไปเจอไอ้ต้นแบบนี้แหละค่ะ ทาดา นี่นะคะคือผักเคลนะคะ ผักเคลเนี่ยหรือว่าคนไทยจะเรียกว่าคะน้าใบหยิกนะคะ เขาเรียกว่าเป็น superfood เลยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าตัวนี้นะคะเขามีโปรตีนสูงกว่าเนื้อสัตว์ แล้วก็มีแคลเซียมสูงกว่านมถึงสามเท่า แล้วนอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังมีวิตามิน A B C D E F G ถึง Z เลยนะคะ วิตามินสูงมากๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมีธาตุเหล็กนะคะ มีโอเมก้าทรีอีกต่างหาก จะไม่ให้เขาเป็น superfood ได้ยังไง เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ แนทก็จะพาทุกท่านนะคะ มาดูการปลูกเคลกันนะคะ แนทเองเนี่ยก็ปลูกผักเคลโดยใช้พื้นที่เล็กๆภายในบ้านนี่แหละค่ะ ค่อยๆปลูกจากสิบต้นเป็นยี่สิบต้นเป็นร้อยต้น แล้วตอนนี้ก็มีหลายร้อยต้นนะคะ แล้วก็มีหลากหลายสายพันธุ์ด้วยค่ะ เอาไปดูกันเลยนะคะว่าเคลที่ปลูกในบ้านเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ไปดูเลยค่ะ
เคลตัวแรกที่แนทจะพามารู้จักเลยก็คือเคลสีเขียวนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่นิยมปลูกที่สุดเลย นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีเคลสีม่วงด้วยนะคะ พันธุ์นี้เขาเรียกว่าสกาเลตค่ะ แล้วนอกจากเคลใบหยิกแล้วเราก็มีเคลใบยาวด้วยนะคะ พันธุ์นี้ชื่อว่าไดโนเคลค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าใบมันยาวเหมือนลักษณะคอของไดโนเสาร์ที่เป็นคอยาวนะคะ แล้วเขาก็มีคู่แฝดที่ชื่อว่า Dancing Blue ค่ะ พันธุ์นี้เขาก็จะมีลักษณะใบเหมือนกับไดโนเคลนั่นแหละค่ะ แต่เพียงแต่ว่าก้านของเขานั้นมันเป็นสีม่วงเท่านั้นเอง นี่ค่ะ เพื่อนๆลองดูเลยว่าก้านเขามันสีม่วงจริงไหม แล้วตัวนี้ก็คือลูกผสมระหว่างเรดรัสเซียนและเคลไซบีเรียนนะคะ เขาก็จะมีลักษณะใบแบนๆเหมือนกับเคลไซบีเรียน แล้วก็จะมีก้านสีแดงเหมือนกับเรดรัสเซียนค่ะ เขาชื่อว่าเรดเออร์ซ่านั่นเองค่ะ ตัวนี้คือ Red Ruble นะคะ อาจจะยังไม่ค่อยพบมากในประเทศไทย ก็อาจจะเพราะว่าลักษณะใบเขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เหมือนกับ Red Kale ตัวนี้เลยค่ะ ก็ดูแล้วลักษณะใบก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่ารอยหยักเขาจะลึกกว่า แต่ตัวนี้เลย ภูมิใจนำเสนอก็คือ Kalelet นะคะ ตัวนี้เป็นลูกผสมระหว่างเคลกับกะหล่ำบรัสเซลนะคะ หรือว่ากะหล่ำดาวนั่นเอง เห็นใบใหญ่ๆนี้เราไม่กินใบกันนะคะ แต่ว่าเราอ่ะจะทานตรงนี้เลยค่ะ แขนงของเขานะคะ ซึ่งตอนนี้ยังเป็นตุ่มน้อยๆอยู่เลยค่ะ ก็คาดการณ์ว่าหน้าหนาวนี้ก็น่าจะแตกแขนงให้เราได้ลองชิมกันแล้ว ยังไงก็ฝากเพื่อนๆรอติดตามด้วยนะคะว่าเคลเลตตัวนี้จะรสชาติเป็นอย่างไร
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือผักเคลแห่งผักกระถางนะคะ ทั้งหมดเนี้ยแนทปลูกโดยที่ไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะคะทำการปรุงดินเองนะคะทำน้ำหมักเองนะคะ แล้วก็เลือกใช้สารชีวพันธุ์ที่ปลอดภัยกับพืชที่ไม่มีสารเคมีเลย เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ค่ะว่าผักเคลของเราเนี่ยปลอดสารพิษทานได้อย่างสบายใจเลยนะคะ ยังไงแล้วถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกด subscribe นะคะ ให้กำลังใจกันนิดนึง แล้วเราก็ยังมีอีกหนึ่งช่องทางนะคะ คือ Facebook Fanpage ผักกระถางนะคะ ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบาย แม่เราเนี่ยไม่ค่อยชอบกินผัก ก็เลยอมลองดูถ้าเราปลูกผักเอง แม่อาจจะกินก็ได้นะคะ